ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน บางคนก็กังวลว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรกับชีวิตของเรานะ แต่ว่าอาตมาอยากบอกญาติโยมว่า ทำไมเราไม่มองวันนี้ก่อน เรามัวแต่กังวลแต่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ทำไมเราไม่ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนนะ อยู่กับวันนี้ก่อน อยู่กับปัจจุบันก่อน นะ อยากจะแนะนำญาติโยมนะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่กังวลแต่วันข้างหน้าแต่ไม่กังวลวันนี้มันก็เสียเวลาเปล่านะเราจะทำอย่างไรดีกับในชีวิตนี้นะก็สู้สิโยมจะรออะไร เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทุกอย่างในวันนี้ให้มันดีนะทำวันนี้ให้มันดีเตรียมทุกอย่างเตรียมวางแผนทุกอย่างในการพัฒนาตนเอง แล้วก็ระลึกไว้อยู่เสมอว่าถ้ามีโอกาสพูดจงพูดมีโอกาสทำจงทำ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำมันจะเสียเวลาเปล่าประโยชน์ และสุดท้ายอยากให้ญาติโยมได้แง่คิดว่า แม้กระทั่งใบไม้ต่างๆที่มันเต็มพื้น ต่อให้เรากวาดมันสะอาดแค่ไหนวันพรุ่งนี้ใบไม้มันก็หล่นเหมือนเดิม มันก็เหมือนกับปัญหามันก็เหมือนกับสิ่งที่มันถาโถมเข้ามามันก็มีในทุกๆวัน เรามีหน้าที่กวาดเรามีหน้าที่แก้ เรามีหน้าที่สู้เราไม่ถอยแต่เรามีเวลาพักดังนั้นจงเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีกับวันนี้ ให้มันดีเพื่อพรุ่งนี้มันจะได้ดี ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรขอให้เราเตรียมใจไว้ให้ดีทำใจให้เข้มแข็งจากการทำสมาธิไว้ให้ดีเมื่อใจเข้มแข็งแล้วมันย่อมจะต้องสู้กับอุปสรรคต่างๆไปได้นั่นเองดังนั้นวันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีแน่นอนถ้าวันนี้มัวแต่หงอยเหงาไม่สู้พรุ่งนี้จะดีได้อย่างไรดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร